ต้องขอโฆษณาก่อนนะครับสำหรับคนที่สั่งทำสกินจากอู่ผมนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนรับฟรีสกิน Isuzu Giga 2008 กันนี้ฟรีๆเลยครับ ย้ำว่าฟรีครับสำหรับคนที่สั่งทำงบ 50 บาทขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับมาพบผมช่างธีเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็ได้ขุดคุ้ยเกมโปรมานะครับสำหรับแจก FC เลยฮะ เกมโปรตัวนี้เนี่ยผมการันตีเลยครับว่าเล่นได้ 100% นะครับ เพราะว่าที่ผมเอามารีวิวอยู่เนี่ยเป็นเกมโปรเหมือนกันนะครับ เกมโปรอันเดียวกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลิงก์ MediaFire มาแล้วครับ พร้อมแจกคนดูนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะมีตังอยู่แบบใช้ไม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะซื้ออะไรไปมันก็ไม่ลดนะครับ แต่เกมโปรเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้นั่นแหละครับ มันก็จะหลุดง่ายเป็นธรรมดานะครับ ก็ต้องทำใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับกับเกมโปรนะครับ นี่แหละครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะแหลกเป็นพิเศษนะครับ ไม่เหมือนเกมแท้ทั่วไปนะครับ แต่คอนโซลทุกอย่างเนี่ย รู้สึกว่ามันจะดูเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มีเพิ่มมาอย่างเดียวคือโหมดถ่ายรูปด้านขวานั่นเองนะครับ จะมีโหมดถ่ายรูปอย่างเดียวนะ ที่ผมเห็นมาเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ การจัดมุมกล้องต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมวับไปตอนที่ใส่สกินมาก็แล้วกันนะครับ ก็ขั้นตอนการใส่สกินนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมเลย เหมือนกับแบบเก่านะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคนที่ใส่สกินไม่เป็นดูคลิปนี้ใส่เป็นแน่นอนครับ ใส่ตามผมเลย เป็นสกินของตัวสแกเนีย 2013 นะครับ เล่นรุ่นไหนก็ใส่รุ่นนั้นนะครับ เราต้องไปกดเพิ่มสกินก่อนนะ ภาพสกิน เพิ่มมาครับ แล้วก็กดคัดลอกมาวางนะครับ เป็นแบบนี้เลย โอเค ไปเข้าเกมกันครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดโหลดสกินไปนะครับ ก็ใส่ได้เรียบร้อยนะครับ เหมือนกับเวอร์ชั่นทั่วไปเลย โอเค เราก็ไปถ่ายรูปกันครับ อัปเดตมาเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่นะ ตรงมีโหมดถ่ายรูปเนี่ย มีการจัดมุมกล้องอะไรได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เลยผมก็ต้องจัดมุมกล้องเป็นประมาณนี้เลยครับ ถ่ายรูปแล้วดูเท่ขึ้นเลยครับ ไม่ต้องจัดมุมกล้องอยู่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เขามีระบบต่างๆมาให้แล้วนะครับสำหรับเกมโปรตัวนี้นะครับ ถ้ายูทูบเบอร์ท่านใดจะแจกต่อจากช่องผมนะครับ ผมขอความกรุณาแปะคลิปผมใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่เอาลิงก์ MediaFire ไปวางใต้คลิปนะครับ แต่เอาลิงก์คลิปนี้ของผมไปวางใต้คลิปที่แจกนะครับ ถือว่าเป็นการให้เครดิตเล็กๆน้อยๆไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอขอบคุณคนดูที่ดูจนจบครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแจก ก็กดติดตามไว้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ